เปิดชีวิตอดีตเคยแรงของปานธนพร
เป็นนักร้องสายปะทะ
อ๋อ
รู้สึกยังไงกับคำนี้สายปะทะเหมือนเหมือนแบบ
อ๋อเหมือนมีอาวุธตลอดเวลา <laughs>
เออมีอาวุธ
เห็นบอกว่าความดังของเราอ่ะมันทำให้เราเป็นโรคโรคหนึ่งที่ชื่อว่าโรคซุปเปอร์สตาร์
อืม เวลาน้อย อยากนอน ไม่เอา อันนั้นไม่ไปได้ไหม อันนี้ไม่อะไรได้ไหม
เพลงที่ปานร้อง ที่ปะทะความรักทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยทำให้เราเกลียดความรักไหม
ปันว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเห็นความจริง ปันไม่พร้อมที่จะเสียสละอะไรบางอย่างที่ความเป็น privacy ของตัวเองให้กับใคร
ปานอาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่เงียบๆอย่ามาคุยกับฉันประมาณนี้
คุยได้ค่ะ ตอนอยู่กับเพื่อนน่ะมันก็มีความสุขนะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ กินเหล้ากันทุกวันยันเช้าอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ โอ๊ย พวกปานนี่แก๊งมารนะคะ
เหรอปานเข้าถึงเรื่องของธรรมะตรงนี้แล้วทำให้ปลงทุกเรื่องแล้วตอนนี้คิดจะบวชไหมฮะ
เออ
ตีสิบเดย์เสาร์นี้ห้ามพลาด